ริ่ม
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
พวกเราสบายดีทุกคนไหมคะ
สบายดี
พวกเราสบายดีคุณครูก็ดีใจนะคะวันนี้เป็นชั่วโมงวิชาภาษาไทย เราจะมาเรียนนะคะ เรื่อง มาตราแม่กอกาพาสนุก พวกเราอยากสนุกไหมคะ อยากสนุก ก่อนที่จะสนุกเราจะต้องมาอ่านบทกลอนบนกระดานดำก่อนนะคะพร้อมกันนะคะ
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
บทกลอนแม่กอกา แม่ไก่อยู่ในตะกร้า แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า
หมูในเล้าแลดูหมา
ปูสะแหม
ปูสะแหมแลปูนา กะปูม้า ปูทะเล เต่านาแลเต่าดำ อยู่ในน้ำกับจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่
ไม่สู้ดี
เก่งมากเลย อันนี้เราจะสนุกกัน เราจะทำท่าประกอบบทกลอน พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว คุณครูจะดูคนเก่งนะ กลุ่มไหนจะทำได้ดีนะคะ หนึ่ง สอง สาม
แม่ไก่อยู่ในตะกร้า แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่
สี่ห้าใบ อีแม่กา ก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูสะแหมแลปูนา กะปูม้า ปูทะเล
เต่า
เต่า เต่านาและเต่าดำ อยู่ในน้ำกับจระเข้
ปลาทู
ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี เก่งมากเลย ปรบมือตัวเองหน่อย นักเรียนคะ มาตราแม่กอกา นะคะ จะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ จะประกอบด้วย พยัญชนะ สระแล้วก็วรรณยุกต์อย่างเช่นคำนี้ อย่างเช่นคำนี้ คำว่าแม่คำว่าแม่ พยัญชนะคือ มอม้าสระคือสระแอ วรรณยุกต์คือ ไม้เอกนะคะ มอแอแมไม้เอกแม่ นะคะ อันนี้เราจะมารู้จักคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกากัน นักเรียนอยากทราบไหมคะ
อยาก
อยากทราบนะคะ พอเราทราบคำแล้วเราก็สามารถที่จะนำคำที่เรา ได้ทราบนี้ไปแต่งประโยคได้ นะคะเราอยากแต่งประโยคเป็นไหม อยากใช่ไหมคะไหนใครอยากแต่งประโยคเป็นยกมือขึ้น เดี๋ยวเราจะได้แต่งประโยคกันนะคะเอามือลงค่ะคราวนี้เราจะมาดูทีละคำนะคะคุณครูจะ เอามาใส่ตรง ที่ห้อยบัตรคำเรานะคะ เดี๋ยวให้เรานึกไว้ในใจก่อนแล้วเราจะมาสะกดทีละคำนะคะเดี๋ยวคุณครูเอาใส่ก่อนนะลูกเนาะ ใส่ไว้ก่อนว่ามีคำอะไรบ้างให้เราอ่านในใจก่อนนะ อ่านในใจรอคุณครูแป๊บหนึ่ง จะอ่านออกไหมเนาะ เดี๋ยวเพิ่มอีกก่อนค่ะเพิ่มอีกก่อนค่ะ อันนี้เรามาดูพร้อมกัน นักเรียนดูแล้วนักเรียนอ่านออกไหมลูก อ่านออกอันนี้เรามาสะกดสิคำแรกสะกดว่ายังไง มอ อือมือ ขออือถือ มือถือ กรออะกระ ทออะทะ อ่านว่า กระทะ กรออะกระ ปอเอาเป่าปอเอาเป่าไม้จัตวาเป๋าอ่านว่า กระเป๋า ปอรออะประ ตออือตูอ่านว่าประตู อะไรคะไม้โทเก้า ออีอีไม้โทอีอ่านว่าเก้าอี กอ อากา กอแอแฟ อ่านว่ากาแฟ ตออูตูไม้โทตู้อ่านว่าตู้ กออากา นออำนำไม้โท น้ำอ่านว่ากาน้ำ
ตอ
ตออาตา
ปอ
ปอ
อูปูตา
อูปู อ่านว่า
ปู
ตะปู
ตอ
สอเอือเสือ ไม้โทเสื้อ
ออา
หออาผาไม้โทผ้า อ่านว่าเสื้อผ้า
ตอ
ตอเอาเตา
กอ
กอไอไฟ อ่านว่าเตาไฟ
หอ
หอวออีหวี อ่านว่าหวี มีทั้งหมดกี่คำคะ ไหนลองนับดูซิมีทั้งหมดกี่คำ เท่าไหร่คะ
12
12 คำนะคะ เรามาอ่านตรงนี้ต่อ มาอ่านตรงนี้ต่อ
ตะ
ตอ อะ ตา กอรออากรา ไม้โทผ้า อ่านว่า ตะกร้า ต่อไป ตออำตำลอไอไลอ่านว่า ตามไล ไป นออานา ลออีลิกออากา อ่านว่า นาฬิกา ต่อไป ตออุโตมาตออุ
โต
สระโอกับสระอะนะคะตอโอโตไม้ตรีโตะอ่านว่าโตะต่อไป กอไอไฟกออาฟาไม้โทฟ้าอ่านว่าไฟฟ้า ทีนี้คุณครูจะให้เราอ่านเป็นคำจะอ่านได้ไหม อ่านได้นะคะเอาลองอ่านเป็นคำพร้อมกัน
มือ
มือถือ กระทะ
กระ
กระเป๋า
ปะ
ประตู เก้าอี้
กา
กาแฟ
ตู้
ตู้ กา น้ำประ
ตะปู
ตะปู
เสื้อ
เสื้อผ้า
เตา
เตาไฟ หวี เดี๋ยวคุณครูจะขออาสาสมัครออกมาอ่านให้เพื่อนฟังหน่อยใครดีนะใครอาสาสมัครด่วนเร็ว มาเฟซออกมา ไม่ต้องไปมองหน้ากันลูกคนเก่ง เราต้องเก่ง เราต้องไม่อายนะคะ ไม่ค่ะอ่านเป็นคำให้เพื่อนฟัง
มือถือ มือถือ
เพื่อนออกเสียงตาม เพื่อนออกเสียงตาม
เป๋า ประตู
ประตู
เก้าอี้ กาแฟ ตู้ กา
กาน้ำ
ตะ
ตะปู
เสื้อผ้า เตาไฟ หวี
หวี เก่งมากเลย เพื่อนอ่านถูกทุกคำไหมคะ ถูกปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ขออีกคนนึงปัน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  เพื่อนคนเก่ง เวลาเราเรียนหนังสือเราต้องตั้งใจเรียนนะคะ มันถึงจะเก่งเหมือนเพื่อนนะคะ ดังๆลูกดังๆ
กระเป๋า ประตู เก้าอี้ กาแฟ ตู้ กา น้ำ เตา เสื้อผ้า เตาไฟ หวี
ถูกต้องหมดทุกคำเลยปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ไปเก่งทุกคนเลยคราวนี้ เราจะนำคำที่เราอ่าน มาแต่งประโยค นะคะ อยากแต่งประโยคไหม อยากแต่งสมมุติว่าครูเอาคำ ที่กำหนดให้นี้มา ครูจะมาหนึ่งคำครูเอาคำว่า กาแฟเอาคำนี้ละมา ให้เรา ใช้คำว่ากาแฟมาแต่งเป็นประโยค เราจะแต่งว่าอย่างไร ออกเสียงดังๆลูก
พ่อ กินกาแฟ
พ่อกินกาแฟ
แม่กินกาแฟ
แม่กินกาแฟ
ตากินกาแฟ
ลุงกินกาแฟ
ยายกินกาแฟ
ย่ากินกาแฟ เปลี่ยนเป็นอย่างใหม่บ้าง เอาคำว่ากาแฟนี้ไปไว้ตรงไหนก็ได้ของประโยคนะคะ ประโยคที่เราแต่งให้ได้ใจความ เราจะแต่งว่ายังไงอีก
กินกาแฟ
อะไรนะคะ ตาไปซื้อกาแฟ อะไรได้อีก
ลุงไปซื้อกาแฟ
ลุงไปซื้อกาแฟ
แม่ไปซื้อกาแฟยายไปซื้อกาแฟ
พ่อไปซื้อกาแฟ อะไรอีก
ไปซื้อกาแฟ ลุงไปซื้อกาแฟ แม่ไปซื้อกาแฟ
แม่ก็ไปซื้อกาแฟแต่งไปอย่างอื่นได้อีกไหมคะ ได้แต่งว่ายังไง
น้าไปซื้อกาแฟ
นอกจากไปซื้อแล้วไปทำอะไรกับกาแฟได้อีก
โชค อุ่น
คุณปู่ชอบกินกาแฟ ได้ไหม ได้ อะไรได้อีก
พ่อชอบกินกาแฟ
พ่อชอบกินกาแฟ
แม่ชอบ
คุณย่า ปลูกต้นกาแฟได้ไหม ได้ นะคะ ได้นะคะ อะไรได้อีก
ป้าชอบ กินกาแฟ
อ้าวป้าชอบกินกาแฟ
น้าชอบกินกาแฟ
น้าชอบกินกาแฟ
แม่ชอบกินกาแฟ
เก่งมากลูก เราแต่งได้นะคะ ถ้า คุณครูจะ ให้เรานำคำไปแต่งลงใน
ทำไมดีจังเลยอ่ะ
สมุดเราจะแต่งได้ไหม ได้นะคะ ได้ เราต้องใช้คำในมาตราแม่กอกาใช้คำง่ายๆนะคะ มาแต่งเป็นประโยคนะคะ แต่วันนี้นะคะ นอกจากนำคำไปแต่งเป็นประโยคแล้ว คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้พวกเรานะคะ ให้นักเรียนเขียนมาตราแม่กอกา และแต่งประโยคให้ถูกต้อง คุณครูเอารูปมาให้แล้ว เนี่ยนักเรียนดูภาพแรกเป็นภาพของอะไร ภาพของอะไรลูก
ไก่
ไก่เอาสะกดคำว่าไก่ให้คุณครูฟังหน่อย
กอไอไก่ไม้เอกไก่
กอไอไก่ไม้เอกไก่เก่งมากคำว่าไก่ เราก็เอาคำว่าไก่มาเขียนใส่ตรงนี้ แล้วเราก็มาแต่งประโยคไหนลองแต่งประโยคคำว่าไก่สิลูก
ไก่หนูเลี้ยงไก่
หนูเลี้ยงไก่ให้เรามาเขียนประโยคลงตรงนี้นะคะ
หนูเลี้ยงไก่ พ่อ
พ่อเลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่แม่เลี้ยงไก่
อะไรนะคะ
แม่เลี้ยงไก่ น้าเลี้ยงไก่
แม่ไก่ออกไข่ดูภาพนี้เป็นภาพของอะไรลูก
ปลา
ปลาเราจะแต่งว่ายังไง เราเขียนคำว่าปลาใส่ตรงนี้จะกดคำว่าปลาให้ครูฟังหน่อย
หนูกินปลา หนูกินปลา
กอ ลออาปลา กอปลา ลอลิงสระอา มาเขียนใส่ตรงนี้ ตรงนี้เราก็แต่งประโยคไอ้ไหนบิวตี้ลองแต่งประโยคสิคำว่าปลา
หนูกินปลา
หนูกินปลา
พ่อชอบกินปลา
พ่อชอบกินปลา เอาอีกหนึ่งประโยค
แม่หนูเลี้ยงปลา
แม่กินปลา
กินปลาพ่อเลี้ยงปลา
พ่อเลี้ยงปลา
น้าเลี้ยงปลา
น้าเลี้ยงปลา เอาไหมต่อไป ภาพอะไรเอ่ย ภาพอะไรลูก หมูหอมออู หมู เราจะแต่งประโยคว่ายังไง
หนูเลี้ยงหมู
หนูเลี้ยงหมู
น้ามีหมู
น้ามีหมูกี่ตัว
สองตัว
สองตัว
อาเลี้ยงหมู
ฮะ
อามีหมูสามตัว
อามีหมูสามตัว
พ่อน้ามี
พ่อไปซื้อหมูที่
ตลาด
ตลาด
พ่อ
ต่อไปนี่อะไรเอ่ย
กระทะ
รูปอะไรลูก
กระทะ
กระทะ ไหนลองสะกดซิมีไหมอยู่ตรงนี้คำว่ากระทะมีไหม
มี
อยู่คำที่เท่าไหร่ลูก
คำที่สอง
คำที่สองไหนลองสะกดให้ครูฟัง กรออะกระทออะทะอ่านว่ากระทะ เราเวลาเราสะกดคำนะลูก ถ้ามีตัวรอเรือครูบอกแล้ว เราจะต้อง
กระดูก
กระดกลิ้นนะคะ กระดกลิ้นกรออะกระทออะทะอ่านว่า กระทะ เราจะแต่งประโยคว่ายังไงล่ะกระทะ
แม่ไปซื้อกระทะ
แม่ใช้กระทะทอดไข่ดาว แม่ไปซื้อกระทะอะไรได้อีก
พ่อไปซื้อกระทะ
พ่อไปซื้อกระทะ
น้าไปซื้อไข่
น้าไปซื้อกระทะมาทอดไข่ดาว
พี่ไปซื้อกระทะ
ต่อไปนี่อะไร หม้อคำว่าหม้อเขียนยังไงเนาะ หอ มอหมอไม้โทหม้อ เราจะแต่งว่ายังไงลูก แต่งประโยคว่ายังไง ฮะ น้ามีหม้อได้ไหม ได้ใช้คำง่ายๆพ่อมีหม้อสองใบ
พ่อมีหม้อสองใบ
เราใช้คำง่ายๆถ้าเราเอาคำยากๆมาแต่งเราแต่งเราเขียนผิดประโยคที่แต่งออกมามันก็จะผิด อย่างเช่นพ่อมีหม้อ เราก็แต่งเป็นพอพอไม้เอกพ่อมีเขียนยังไงมี
หม้อ
มออีมี พ่อมีหอมอหมอไม้โทหม้อพ่อมีหม้ออันนี้อะไร นี่อะไรภาพของอะไร
ทีวี
ทีวี ไหนลองแต่งเป็นประโยคสิ
พ่อดูทีวีพ่อดูทีวี
พ่อไปซื้อทีวี
แม่ดูทีวี
แม่ดูทีวี
หนูดูทีวี
หนูดูทีวี
ตาดูทีวี
ตาดูทีวี อันนี้อะไรลูกมีภาพของอะไร อะไรคะภาพของอะไรคะ เก้าอี้ กอเอาเกาไม้โทเก้าออีไม้โทอี้อยู่คำที่เท่าไหร่อยู่คำที่เท่าไหร่ คำที่เท่าไหร่คะ คำที่เท่าไหร่คะ1 2 3 4 5อยู่คำที่5ไหนลองแต่งประโยค อะไรนะลูก แม่นั่งเก้าอี้อะไรอีกคะอะไรอีกคะ ฮะ น้านั่งเก้าอี้ ฮะ พ่อมีเก้าอี้สองตัวอะไรอีก
เก้าอี้สามตัว
น้ามีเก้าอี้สามตัว นะคะ เอ๊ะนี่มันรูปอะไรวะ รูปอะไรลูก กระเป๋าไหนสะกดคำว่ากระเป๋าให้ครูฟังหน่อย
เป่าไม้จักรวาลเป๋า
อยู่คำที่เท่าไหร่ลูกอยู่คำที่เท่าไหร่ ไหนเนาะไหนเนาะอยู่คำที่สามเอาสะกดใหม่คะกอรอกระปอเอาเปาไม้จัตวาเป๋าอ่านว่า กระเป๋า ดูอีกดูอีก นี่อะไรเอ่ย
นาฬิกา
ภาพอะไรเอ่ย
นาฬิกา
น้องเนยหันหน้ามานี่ น้องเนยนี่อะไร นาฬิกา ถ้าเอาคำว่านาฬิกา เอานาฬิกาสะกดก่อนลูก สะกด ตัวอะไรบ้าง เขียนยังไงนาฬิกา
นออานา ลออีกออากา นาฬิกา
ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม สะกดใหม่อีกครั้ง
นออา
นออานา ลองิงลิกออากา อ่านว่า
นา
นา
ฬิกา
ฬิกา เอาแต่งประโยคหน่อย นาฬิกาแต่งว่ายังไง
พ่อมีนาฬิกาแม่มีนาฬิกา
พ่อมีนาฬิกา
พ่อมีนาฬิกา
พ่อไปซื้อนาฬิกา
พ่อใส่นาฬิกา
พ่อใส่นาฬิกาคุณครูใส่นาฬิกาได้ไหม
ยายใส่ ได้
ได้ คุณครูใส่นาฬิกา
น้าใส่นาฬิกา
น้าใส่นาฬิกา
ยายใส่นาฬิกา
ยายใส่นาฬิกา
หนูมีนาฬิกา
ฉันมีนาฬิกาได้ไหม
หนูมีนาฬิกา
ได้ นะคะ อะไรนะ
พ่อมีนาฬิกา
พ่อมีนาฬิกาต่อไปภาพสุดท้าย ภาพของอะไรเอ่ย
เสื้อ
ดูดูดูอะไรคะ
เสื้อ
ผีเสื้อ ผีเสื้อตัวน้อย เราจะแต่งประโยคว่ายังไง
พ่อเลี้ยงเสื้อ
เดี๋ยว คำว่าผีเสื้อเขียนยังไงเนาะคะนี่
ผีเสื้อมาก่อน
เขียนยังไงลูก ลองสะกดให้ครูฟัง
เสื้อ
หออี ผี สอเอือเสือไม้โถเสื้อ ไหนคุณครูเขียนสิ ผีเสื้อ ดูหน่อยนะ ดูหน่อยนะ ผีเสื้อ ผออีผี ผอพึ่ง ตรงกลางเราไม่ได้เอาขึ้นเยอะนะลูก
เรือเสื้อ
ผออีผี ดูสระอีคุณครูสิ ขีดตรงนี้ต้องให้มันตรงกับตัวผอพึ่ง ริมสุดนะลูก ผีเสื้อ ลองสะกดใหม่สิ
มันดับแล้ว
สอเอือเสือ สอเอือเสือ ตัวสอเสือ สอเอือเสือ ไม้โท
เสื้อ
เสื้อ อ่านว่าผีเสื้อ ไหนคำว่าผีเสื้อลองแต่งประโยคสิ แต่งว่ายังไง
หนูมี ผีเสื้อผีเสื้อ
หนูรักผีเสื้อ
หนูเลี้ยงผีเสื้อ
หนูเลี้ยง
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อบอกพ่อเลี้ยงผีเสื้อแม่ไปซื้อผีเสื้อ
แม่ไปซื้อผีเสื้อ อะไรอีก
หนูจับผีเสื้อ
หนูจับผีเสื้อ
พ่อจับผีเสื้อ
พ่อมีผีเสื้อสองตัว
น้ามีผีเสื้อหนึ่งตัว
น้ามีผีเสื้อหนึ่งตัว
พี่มี
แสดงว่าที่คุณครู เอาภาพให้ดูแล้ว นักเรียนต้องสามารถดูภาพแล้วแต่งประโยคได้ ทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ทำได้ไหม ใครคิดว่าตัวเองจะทำได้ยกมือขึ้น เก่งมากเลย เดี๋ยวคุณครูจะรอดูนะ คุณครูจะให้นักเรียนแต่งแล้วนะคะ เขียนคำแล้วมาแต่งเป็นประโยค ใช้คำง่ายๆที่เราเขียนออกนะคะ คำง่ายๆที่ไม่มีตัวสะกด ซึ่งเป็นคำในมาตราแม่กอกา มาตราแม่กอกาก็คือคำที่ประกอบด้วยพยัญชนะ และก็สระนะคะ จำไว้นะ มีตัวสะกดไหม ไม่มี ไม่มี ดูคำนี้ อย่างเช่นคำว่าเต่า ตอ เอา สระเอาก็คือสระเอรวมกับสระอา เออา เอา ตอเอาเต่า ไม้เอก เต่า อ่านว่าเต่า นี่คือมาตราในแม่กอกา ไม่มีตัวสะกดนะลูก อย่างเช่นคำว่านออา นา คือไม่มีตัวสะกด จะประกอบด้วยอะไรนะคะ พยัญชนะ สระ แล้วก็วรรณยุกต์ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา อันนี้เราพร้อมหรือยัง พร้อมที่จะรับใบงานกับคุณครูไปทำหรือยัง ไหนใครพร้อมแล้วยกมือขึ้น คุณครูจะให้เราทำ พอทำแล้ว ก่อนที่เราจะทำเราต้องดูภาพก่อน แล้วเอาคำมาเขียนใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็นำคำที่เราเอามาเขียนนะคะ ตามภาพนี้มาแต่งประโยคตรงนี้ เสร็จแล้วให้เราระบายสีให้สวยงาม พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วยกมือขึ้น เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองก่อนนะคะ ปรบมือให้ตัวเองก่อน เดี๋ยวก่อนจะแต่งประโยค เรามาอ่านทบทวนคำอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกัน พร้อมกัน บนกระดานพร้อมกัน บนกระเป๋าผนัง เขาเรียกว่ากระเป๋าผนังนะลูก กระเป๋าผนัง กระเป๋าใส่สูท เอาอ่านพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม อ่านเป็นคำเลยลูก อ่านเป็นคำเลย
มือถือ กระทะ กระเป๋า
ประตู
เก้าอี้
นาฬิกา ตู้ กาน้ำ ตะปู
เสื้อผ้า เตาไฟ หวี
ดังกว่านี้ อ่านดังกว่านี้
กาแฟ ไฟฟ้า
คุณครูเอาให้เราอ่านถูกไหมเนี่ยลูก ถูกไหมลูก คุณครูต้องทำยังไง แอนแอนแอน คุณครูต้องเอา ขึ้นมาอย่างนี้ มันถึงจะถูก เราจะไม่อ่านหนังสือกลับหัวจำไว้นะคะ เราต้องเอาขึ้นมาให้มันถูก อ่านว่า ไฟ
ไฟฟ้า
ฟ้า อ่านว่า
โต
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กลับผิดแล้ว กลับผิดแล้ว อ่านว่า
โต
โต๊ะ อ่านว่า
ตะกร้า
ตะกร้า คำสุดท้ายอ่านว่า
กำไล
กำไลนะคะวันนี้พวกเราเก่งทุกคนเลยครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะแต่งประโยคได้ทุกคน คุณครูเชื่ออย่างนั้น พวกเราคิดว่าตัวเองจะทำได้ไหม ทำได้ งั้นเราจะลงมือทำเลยนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมเขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่นะคะ จะทำงานกันแล้ว เอาดินสอขึ้นมาค่ะ ดินสอขึ้นมาค่ะ เขียนชื่อก่อนนะคะ เราต้องทำงานด้วยความตั้งใจนะลูก คุณครูจะจับเวลาในการทำงานนะลูก เขียนตัวหนังสือให้สวยๆ เอาดินสอดีๆ เวลานั่งเขียนหนังสือก็ต้องนั่งตัวตรงๆ ตัวหนังสือเราจะได้ออกมาสวยๆนะลูกนะป.1 เก่งทุกคนเลยป.1 รับของจากผู้ใหญ่ทำยังไงลูก ทำยังไงคะ สวยๆ ต้องขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ใช้สมองตัวเองนะลูก คิดเอาคำง่ายๆ คิดคำง่ายๆมาแต่งประโยค แต่งให้ได้ เก่งมากเลย ครูให้เวลานะลูก ครูให้เวลานะ ใช้คำง่ายๆ เขียนชื่อก่อนนะคะ เขียนให้เต็มบรรทัดนะลูก เขามีบรรทัดมาให้เราอย่าเขียนตัวครึ่งบรรทัดนะ เขียนตัวหนังสือให้มันสวยๆเหมือนของคุณครูเลย สวยไหมเนี่ย สวย ลายมือเราสวยอยู่ป.1 ป.2 มันก็จะสวยป.3 4 5 มันก็จะสวยขึ้นไปเรื่อยๆ ลงมือทำเลย เขียนงามๆเขียนงามๆ ใช้คำง่ายๆลูก คำง่ายๆ เวลาเขียนหนังสืออย่าพยายามลบนะลูก ถ้าลบแล้วมันจะเปื้อน มันจะดำ ดูแล้วมันจะไม่เป็นระเบียบ มันไม่สะอาด คิดก่อน ค่อยๆคิดแล้วค่อยเขียนลงไป พอเราแต่งประโยคเสร็จปุ๊บ เราต้องอ่านว่าที่เราแต่งมันเป็นยังไง มันถูกไหม ไหน แต่งว่ายังไงเนี่ย โอ้ เก่งจังเลย เพื่อนก็แต่งได้แล้วลูก คำว่าไก่ เขาแต่งว่าอะไรลูก
พ่อมีไก่สองตัว
พ่อมีไก่สองตัว โอ้ เก่งจังเลย คนอื่นแต่งบ้างคะเนี่ย ไม่ต้องมีไก่สองตัวเหมือนเขาก็ได้ พ่อมีไก่สีแดงก็ได้ ไก่มีสองขาก็ได้
แม่ไก่
แม่ไก่ออกไข่ก็ได้
ลูกไก่
คราวนี้คุณครูจะให้พวกเราทำ ใช้สมองตัวเองนะลูก